เคยได้ยินไหม แค่ใจศรัทธาก็ส่งถึงสวรรค์ได้ สมัยพุทธกาลมีพราหมณ์คนหนึ่ง ชื่ออทินนะปุพพกะ เขาขี้เหนียวมาก ไม่เคยให้ของใครเลย มีลูกชายคนเดียวชื่อมัฏฐกุณฑลี ลูกป่วยหนัก แต่พ่อไม่ยอมเรียกหมอ กลัวต้องเสียข้าวของเป็นค่ารักษา แม่วิงวอนเท่าไรก็ไม่ฟัง สุดท้ายเด็กหนุ่มก็อาการทรุดโทรม พ่อกลัวคนเห็นสมบัติในบ้าน เลยยกลูกออกไปนอนที่ระเบียง วันนั้นเอง พระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นว่า หนุ่มคนนี้มีแววแห่งบุญเก่า จึงเสด็จไปที่หน้าบ้าน มัฏฐกุณฑลีเจ็บจนขยับแทบไม่ได้ แต่เมื่อเห็นรัศมีของพระพุทธองค์ ใจเขากลับพองโตเต็มไปด้วยความเลื่อมใส เพียงแค่คิดศรัทธาในใจ ไม่นานเขาก็สิ้นลมหายใจ แต่เกิดใหม่ในวิมานทองคำ เป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ดาวดึงส์แค่ศรัทธาเพียงเสี้ยวใจตอนสุดท้าย ต่อมา เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีจำแลงกายลงมาปลอบพ่อที่ร้องไห้ทุกวัน จนพราหมณ์เข้าใจว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ทรัพย์ แต่คือใจที่เลื่อมใสในความดี